เจอคลองเนาะ
พี่ ปลากะ ได้อยู่นี่อึ่งก็ได้นี่ฝนตกมานี่มีปิงอึ่งเฮากะ อ่ะ ทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกคน วันนี้ก็ค่อยพบทีมงานก็ได้เข้ามาป่าคือเก่านะ มาก็จำนวนคนอยู่หกคนรถสองคันแต่ว่าอีกคันนึงนะอ้ายกับตาซิ่งเพิ่นมาหาไม่เฮ เพื่อจะเอามือเฮ็ดฝาเทงหน้านะ แต่ว่าชุบคอยนะ จะได้มาหากินนะ มาก็ จะแยกเดียวหรือบอกอะเบิ่งติดตามชมแบบเดียวไว้ละตอนนี้มาฮอดด่านนี่ก็พระเดี๋ยวพักกินข้าวนะ สงสัยจะ
สบายดีสบายดี
สงสัยจะกินหมูหมูตอนมื้อนี้
มือตอนเนาะ
เออกินข้าวก็ได้ ได้นกได้มานำทางก็ได้คอยกับไปให้พี่น้องเบิ่งใช่ไหมนะเอาไว้อยู่เตอรถนี่แหละ
เอ้า ยังอยู่
ไว้เตอรถนะนกอะนะนกอะ ทีมงานเอายิงมานำทางนะได้นกตัวหนึ่ง อืมบ่ใจว่าปิ้งปลากับตำหุ่งดังไฟพร้อมแต่ก็มีเรื่องนึงที่คอยจะเว้าพี่น้องเลย คือมี มีเพจเพจหนึ่งที่ขโมยคลิปค่อยไปนะ แต่เพจเพจนั้นคือมีแม่นเพจของคอยพี่น้องเอ้ยถ้าเห็นอยู่ในเพจนะ คือมีแม่นเพจของคอยคอยมีนี่มีเพจคอยมีก็มีอยู่ แค่ช่อง YouTube คอยช่องเดียว แล้วก็มีอีช่องจำห้องคอยช่องนึงแต่ว่าช่องตัวนั้นนะ คอยไปสู้ลงคลิปพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เห็นในเพจเขาขโมยดูดคลิปคอยอันเอาไปลงนะ ประมาณอยู่สองสามคลิปนี่แหละแต่บีฮูว่ามันจะลายกว่าหันก็ หรือบอกก็ยังมีฮูเนาะคอยเอาไปเบิ่งน้อยเดียวนึง เห็น ของทีมงานก็มี อยู่ในเพจนั้นนะ โอ้ทางอายเขาก็ จะได้ดังไฟนะ ทีมงานก็จะได้อันเลาะหุงต่ำเดี๋ยวค่อยจะไปตัดซากกระเบอร์ก่อนพี่น้องเลยซอยเดียวยังได้ไหวนะ ปลาของทีมงานมีปลาแห้งนี่ ปลาแห้งมาตะป้าบ่เนี่ย
ปลาเขาไม่ไปโกนว่านเด้
เออไปกวนยูเซ่
หมอช่องไปโกนว่านนะ
หลายเนาะ
โอ้ได้ลายปะนะเนาะ
ต้องเฮ็ดแห้งให้ชมเฮิรนดูหลายคนเด้ค่ะเขาไปเคยอีกต่างหาก
เออ
แมวเค้กมาหายลืมเค้กนี่เนาะไอ้เหี้ยทหารที่กลางพักหัน
ตอนนี้ก็เฮาชุมเฮาตกลงเดียวว่าจะพักมองเลอนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ได้มองพักแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่สบายได้เก่งมาก ที่บอกกันมาไปผ้าแข้งมาลำเล่า
กินข้าวยากก็ย้ายย้ายลงไปพักอยู่เตอร์นี่เพราะมันเคยน้ำซางน้ำค่ำกินน้ำค่ำอยู่นะฮะนะ
เข้า พักฮักที่เขา
เอาเพชรเป็น ตำหุ่งกับเพชรมันก็ได้
นี่มันน้ำตรงนี้มีน้ำกินหมดเอาน้ำต้มก่อน
บนยิ่งเนี่ย แล้วดียังได้กินยังแซ่บนะ
เรื่องที่มันจ้างไก่จะไปยิงบอกกับมือหนึ่ง ไก่บอก
โอ้ไกลแล้วหู นะน้ำกระทุกนะ
ไปมัดเหรอ แพ็คไม่ว่าสามเพิ่มเอาแพ็คก่อน ว่าบอก
ตอนนี้ทีมงานจักแล้วลำหุ่งกะแต่ว่าเป็นสีมือค่อยได้ตำได้ นี่เดี๋ยวค่อยจะปรุงเครื่องก่อน
ข้าทานท่านเขาบอก
เจออันปลาแดกก่อนครับ
เขาว่าไม่ชื่อนี่นะเพื่อเพื่อไปกับพวกเขาไปได้เยอะ
มะนาว
ขอเงินนั่นบอกขอ แม่เฮาละเมิดเนาะ ลงตัวนี้ยนถึงคอคือได้ ยนยนเพิ่มลงมาจะยนเพิ่ม
เรียบร้อย นี่ก็
ยางไปเคยได้เงินนี่หัวมึงก็ได้
ทำหุ่งเด้ โอ้
คือโดนแห่จะเงินมาเชื่อ
มีมะนาวมีไปเลยครบชุดมื้อนี้เนาะ
ตัวมีนี่มีหน้า
ตอนนี้มะฮุ่งค่อยก็ตำแล้วล่ะ อืมปิ้งปลากันนะ ก็จะได้กินข้าวบ้านนี้ กินข้าวแล้วจะได้ไปต่ออีก ยังทันฮอนมงพักนะมาได้อพี่น้องเด้อ
นี่เลยกูน้อยวันก็ต้องจะขึ้นว่ะ
กินข้าวกลางทางมานี่ กับ ทีมงานนี่
มามามา
บุกก่อนบ้านนี้
มาหุง สักบาทได้เยอะกว่านี้
อืมตัวไปเลยนะ
ว้า วจำนวนนี้ก็
พุ่นเพิ่น
คุณ
ขนาดอยู่รถไถ
อือหือ
นั่น
ไม่แค่ มันคือเก่า
นี่ใบน้ำมันเลยมันว่า
มีข้าวเขาใหญ่กว่าหมู่เนาะยามไม่อิ่ม
เข้ากันได้กิน
อืมแซ่บๆนี่
มามามา
โลดเขา
เอาไปเยอะว่ะ
เขาพูดกินหอมกันเลย
ตอนนี้ก็ค่อยพร้อมทีมงานก็ ประเดี๋ยวได้กินข้าวกินน้ำอิ่มละ
นั่น
ก็เฮาซุมเฮาก็จะได้เดินทางต่ออีกเดี๋ยวพบเดียวอยู่บ่อนพักก็ละพี่น้องเอ้ยบ้านนี้
เอ็มซีเขาเด็กลง โอ้เดี๋ยวมานั่งอยู่นี่ดิ
ตอนนี้ก็ได้มาฮอดบ่อนละพี่น้องเอ้ย มาฮอดบ่อนปึ๊บก็ กวาดขี้เหงื่อออกตา บ่อนรถจอดเลยนี่กวาดอ้อมบ่องรถจอดนี่ เพราะว่าเบอร์ตองแห้งมันหลายนะ เฮากวาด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 เพื่อช่วงนี้ ไฟล่ามป้าขนาดช่วงนี้ กันไว้ยันไม่รถนะเพื่อเฮาไปอยู่บ่อนแบบนี้นะคันเฮาอยู่บ่อนแค่แน่ อีรถคันหนึงกับอ้ายกับตะซิ่งก็ยังไม่ทันมาฮอดนะสงสัยจะลงนะพี่จัก เฮาไปพุ่นล่ะ แม่นละพี่น้องเอ้ยเฮาพุ่นล่ะ กวาดเคยอยู่แล้วได้อย่างน้อยหนึง ตอนนี้ก็ทีมงาน มามาละ รถไปเลยก็มามาละ รถอ้ายคอยกับตาซิ่งก็มาครบละ แต่ว่าคอยก็จะได้ไปเชอร์เบต กับเซอร์มองกับบ่าวหอยส่วนทีมงานอีกสองคนก็เขาก็ ไปหารัดแรงนะพี่น้องเอ้ย ส่วนอายกับตาซิ่งเพิ่นก็น่าจะไปหาตัดไม้นะว่าจุดประสงค์เพิ่นมาตัดไม้นะมื้อนี้นะตัดไม้เฮเพื่อจะเอาไปเฮ็ดฝาเทงละ ตอนนี้ก็จะได้ไปเชิญ มองกับเบ็ดก่อนบ่าวหอยเพิ่นก็ไปก่อนละ อ่ะตอนนี้คอยกับบ่าวหอยก็ มาเซอร์เบ็ดเซอร์มองก็ได้เคยฮอดละพี่น้องเอ้ย เคยฮอดว่างมันน้ำที่จะเซอร์ละ พัด ฟ้าดังมาบาดนี้มืดกึบมาละฝนจะตกบาดนี้พี่น้องเอ้ย สงสัยน่าจะพายุฮะพายุเฮานะมื้อนี้นะ มื้อนี้ก็มื้ออื่นกันตามที่เบิ่งนะ แต่ว่าเฮามาฮอดครึ่งทางเฮาก็เลยคืนนะเพราะว่า เคิงอยู่บ้านเฮาเป็น ผ้าห่มเป็นเพลอนะย่านมันเป๊ะนะย่านทีมงานมา มีท่านหรือว่าทีมงานบางคนอาจจะ เข้าไปไกลแล้วนะเพราะเขาไปก่อนเฮาเฮามาไปกำลังนะ เฮาก็เลยคืนไปหาเก็บ พวกเคิงใส่ของจอยเฮาอยู่บ้านก่อน เดี๋ยวจังหวะเดี๋ยวมาอีกฮอดบอนแล้วก็ ถ้าฝนมีตกก็ จะว่าได้มาอีกเท่านึงพี่น้องเอ้ยไปขึ้นก่อน ก็ ยังทันได้พออยู่ นะฮะ มืดเท่าไรท้องฟ้าก็ มืดกึบมาเลยกึบมาบัดเดียวเลยพี่น้องเอ้ย โอ้เมฆก็ไหลแห้งไหลไหวขนาดเมฆกับผู้ บ่ห้อยเพิ่งยางเข้าพื้นเข้าพื้นแล้วผู้ ตอนนี้ค่อยยางท่านฮอดบอนพี่น้องเอ้ยฝนมาแล้วได้นี่ ปกเป๊กปกเป๊กมาเลย เอายางก่อน ยันเสื้อผ้าพี่เตอเป้นะโอ้ ฝนนะมาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่มืดมดนี่ ท่านฮอดบอนอยู่ พุ่น แหลนนะบาทนี่ได ตอนนี้เฮามาฮอดบอนแล้วพี่น้องเอ้ยทีมงานนี้เพื่อมาจักคนนี่แม่น คอยมีมานี่เป๊ะมดเขิงนี่ นี่ฮอดบอลนะเดี๋ยวจะกางพยางก็มานี่ นี่ ตอนนี้พยางเขาก็ มุ่งแล้วล่ะเพราะว่าพยางเขาถือมา มีแต่แผ่นเดียวพี่น้องเอ้ยก็พอได้กันฝนชั่วคราวแล้วนะ ก็มีแม่นชัดกันฝนชั่วคราวแล้วพอได้พึ่งฝนแบบ พอได้พักนะอ่ะเขาอยู่พึ่งฝนก่อน
พอได้กลางคนระดับหนึ่ง
อ่าพอได้กั้งฝน นี่ พอได้กั้งเคิงเขาไว้นะ โอ้ฟ้าแตะมันแห้งเลยกี่ โอ้ฝนนะแห้งขนาดพี่น้องเอ้ย ไปหากินไม่ได้แล้วบาดนี้มองกับไปเสื้อก็มีฮอดซ้ำ ฟังมงคลก่อนทีมงานที่ท่านเห็นเพื่อมาเลย มีแต่ค่อยกับห้อยมานะ ตอนนี้ก็ฝนต้องแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ น้ำสโลดพี่น้องเอ้ยค่อยพี่ได้โคกินนี่นะ มันสโลด ได้เสือเอาเสื้อมัดแล้วก็โจกโต้งลงตาราง
มันกินก็ได้เนาะ
เลย
โอ้ ว่าพื้นดินก็ ต้องแห้งเจอเลยทีมงานยังไม่ทันเห็นเพื่อมาอยู่ โอ้ โอ้ย ตอนนี้ก็โยกไปโยกมากกับเป๊ะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไล่ผู้อันพยางนี่ พยางนี่มันตกโตนแล้วน้ำมันหุบ หุบแล้วก็ตกลง ลงนี้เป๊ะคือเก้าเฮาก็เลยออกมามัดพยางสุดท้ายก็เป๊ะคือเก้าผลก็ยังมีท่านเอิญอยู่ มื้อแรกนี่นะการฝนเอิญนะก็จะพาพี่น้องไปหาการกบอยู่หนองพี่ดอก การกบการเขตภาพการบ้างพี่น้องเอ้ย การฝนตกอยู่แบบนี้ก็ กะบีฮูจักทางจะไปหาคือเดียวอาติดตามชมแบบเดียว ตอนนี้ก็ทางตะซิ่งเพิ่นก็มาแล้วนะ ฝนก็สว่างลงน้อยนึงพี่น้องเอ้ยแต่ว่าฟ้าเริ่ม ฟ้าเริ่มฟ้าดังไป ทางอายคอยก็ยังมีทันมากับเบาใจเบาเพชรยังมีทันมาจักเพิ่นไปเพิ่งผลอยู่เชื่อ ตะซิ่งเพิ่นไปตัดไม้นะมาละเพิ่นฟ้าเพิ่นว่าพาวมายันสุ่มคอยมามีหอดยันฝนต้องห่ำเด้อสุ่มคอยหอดก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้อายคอยก็มาอีกละ ยังอีกสองคน ตอนนี้ก็อายคอยอันกับบ่หอยเพิ่นพยายามเบ็ดมาวังหันพอเพิ่นเสิร์ฟน้ำซากกินนั่นน่ะ
โอ้เกือบเธอคูลาง
น่ะฮะ อ่าบ่หอยเกือบถึกคู่ลางเดี๋ยวไปไปเยี่ยมมันก่อน
ถ้าบีรูดเนี่ยโอ้ยคูลางแล้วมันรูด
เออ เกือบถึกคู่ลางนะ
ให้ลอกลากหกตัว
โอ้ มานพี่น้อง คอยกับพี่ลงน้ำพี่น้องเอ้ยยันโทรศัพท์ไป เบิ่งด้วย โอ้โต อ้าโตตัวเยอะนี่ตัวนี้ อ่า โอ้ได้ของกินแรงแล้วสาวมื้อนี้ ครับย่างอยู่ตรงนี้ นี่ตอนนี้ก็ฝนสว่างแน่น้อยนึงพี่น้องเอ้ย บ่อนแจ้งแล้วก็มีได้ผู้เตอผู้แจ้งนะเตอเตอผู้น่ะ ผ่านไฟมันเริ่มแมบเลย แต่ว่าทีมงานทีมงานเขาอีกสองคนยังมีทันมาอยู่นี่อายค่อยก็ ไป
สาม
ไปเซอร์เบสนะเพิ่นมาแล้วก็เพิ่นไปเซอร์เบสดีเพราะมันมานนะนะ อ่ายังอยู่ในรถไถนี่ก็เฟิงผลอยู่นี่เลยแต่สามคนนี่บ่หอยกับตาซิ่งเพิ่นนี่ บ่ยอมไปนะ โอ้ฟ้าดังแห้งขนาดเลยตอนนี้อ่าเวลาก็เริ่มค่ำละทีมงานก็มาแล้วนี่
เจ้าผู้หนึงจ้ะ
มาเขาวิดิเป้ได้เขาก็ได้
โอ้พอเยอะเบ็ดแต้มเต้า
เขาไปเพิ่งนำทีมงานบ่แก้วเพิ่นว่าทีมงานบ่แก้วอยู่พุ่นละแถวอัน
ค่อยเตย
อันห้วยเตย เพิ่นหาก็มาบางหันนะก็มีเพิ่นแน่ได้เพิ่นแน่
ได้ไปเลย
อ่า
ได้ได้เป๊ะหน่อยนึง
ได้แต่ได้แต่เป๊ะฮะตอนนี้เวลาก็ค่ำละเสียงอึ้งก็ฮ้องพี่น้องเอ้ยอยู่เตอหั่น อ้างอิงอ้างอิงอยู่เดี๋ยวจังหน่อยที่ คอยกับทีมงานก็จะได้ลงไปจับอึ่งนะ
มัน ยันมันหายาก
ทีมงานหาดังไฟอยู่นี่ เตรียมอุปกรณ์เตรียมมันโหโคม
เข้ามาเอาโตเลยยืมโตเลย
จะไปจับอึ่งนะตอนนี้ไฟก็ดังติดละชุมเฮาก็จะได้ไป
พอไปถึงทุกคน
จับอึ่งนะบัดนี้ จับอึ่งก่อนอ้างอิงอ้างอิงอยู่อึ่งก็ ไปทั้งทีมงานได้ มีแต่ตาซิ่งเพิ่นฟ้าวอนนะ ตอนนี้ทีมงานก็เข้าไป ไปซื้ออึ่งนะ อึ่งอ่างอึ่งอ่างอยู่อึ่งนี่ก็
จกอ่างก็จักแล้วเนาะ อึ่งจกอ่าง
ฮอดแล้วบ่
อืมเป็นนะดีใจ
ฮะ
เมาแต่เมานี่แหละ
อุ้ย ฮอดอึ่งแล้วได้บาทนี่ได้
พยายามอยู่ในนั้นวันนี้ ระยะละ
โอ้มันอยู่ในถ้ำพูนะ อืม <laughs> ฮะ อยู่น้ำบ่
โอ้ยคนปาดชะโงนหิน
โอ้รีบลงนะ
เออสำนี้น้ำนะ
เมื่อกี้
รีบลงนะ รีบลงน้ำมันละ
เอออยู่นี่
จักโตนะ
ที่นะหก
หก
โอ้โห
เอองมมึงดูจ้ะ
โอ้ยง่อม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 สัตว์
ตัวมึงก็ไปก็เห็นอยู่นี่
โอเค เสียงของโอ้ดังโคตรกูจักทุกคนเลย
ทำได้มูโดนลงมาอย่างนั้น
เออฝนตกช่วงนี้ก็เต็มเนาะน้ำอ่างไอ้เนาะ
เออ
เออ
สิเลอะอึ่งนะ
เอาเลย
นกลีเก่งนะอึ่งยางนะ
ว้าวดู
เออไปใจนับกินนี่หกตัวพอดีเห็นอึ้งโต
ว้าวดู
ก็เป็นเนาะนะ
โอเคโตใครเนี่ย
เน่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 มีแม่นบ่โอ้บ่ตองเนาะ
เออ
โอเคโต
ช้าโดเลยจำนี้มีเห็นเจอ
เอาเลยมีเห็นจักโตอะไรทุกคน โอ้งึดเลยเด้
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว ได้ได้ตัวหนึง
ใช่ใช่ใช่
เจอ นี่เด้
อ่า
อึ่งอย่าง
นั่นนั่นใช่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 
อึ่งย่างนะ
โอ้โอ้นี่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 คอยก็ได้ตัวหนึ่งนี่
เห็นบ่
เออหนึ่งเจอคลองเนาะ
พี่
อืมอ่านี่
พี่คอ เพิ่ม
โอ้เลยโอ้เลย
ใหญ่ได้ โอ้ยอย่างเดียวเจอเด้
เอ้า
อึ่งหกตัวนั่นก็ห้องดัง เออหกโตปะเนี่ย งมอีดูซะเพื่อละมาน
ได้ละ นี่เด้ นะ
สงสัยอันทางที่เขามาน้ำน่าจะไหลนะ
ขึ้นบัดนี้ โอ้ยกลับบ่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยอึ่งก็ได้หกโตหกคนพอดีเลย ขึ้นไปต้มบัดนี้
เดินทางก็ได้บันนี้ทุกคนนะ ได้หกตัว
นี่ก็ คอยกับทีมงานก็เฮาหมดบอดละ
มา มาต้มก็ได้
น้าอายก็มาละ ว่าอยู่แกงเต้าอึ่งลาย
อืมไปลูก
ก็จะโซนเดียวไปจับมันอึ่งอยู่แกงเต้าแต่ซิงอยู่บ่อนก็อึ่งหกโตนี่ก็เฮอแต่ซิงเป็นต้มทานะ
ไป ต้มเชื่อเพอดีนี่ ต้มจะมอ มีอย่างเชื่อทำมาชมมาเชิมกันดิ
<laughs>
นี่เข้ากับวิดาได้
เข้า
ไปไปก่อนไปก่อน
ไปไปหา ไปไปหาการอื่นดีได้
อึ่งหกโตก็ปลา
นี่ นี่
เอ้ยการแข่งขัน
ตอนนี้ก็คอยพร้อมทีมงานก็
มันไม่ขึ้นแล้วอื่นขึ้นไม่ได้แล้ว
จะได้ออกไปหาจับอึ่งก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย เมื่อกี้ก็เมื่อกี้นะจับมาเมื่อกี้นะอึ่งได้หกโต ตอนนี้ก็ทีมงานเฮาก็ประเดี๋ยวไปนะขี้เข็บก็ลายโตแล้วพี่น้องเอ้ยเจอนะเจอขี้เข็บลายโตแล้วฝนตกใหม่นี่ไปกลางคืนนี่ต้องระวังพี่น้องเอ้ยนะพี่น้องเอ้ยไปยามนี่นะฝนตกใหม่นี่นะกระเบากระลายเจอขี้เข็บว่าขั้นกับงูเขียวห้อยเป็นเจอนี่กระเบานี่ก็ว่าจะการกะเยื่องขึ้นเทิงก็เยื่องไม่ได้ละว่าจะการบ้างกะต้องเยื่องตามขี้ดินนี่ละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนตกใหม่นี่อันตรายทั้งงูเขียวหางแฮมทั้งกระเบาขี้เข็บหลาย
หลายเลยทุกคน
ตอนนี้ข้อยก็ได้มาหอดเสียงอื่นอีกแล้วได้ทีมงานก็แวะทางเส้นนั้นทีมงานก็ข้อยก็มาห้อยมามาเส้นนี้มิดมิดละ
เสียงมันนะทุกคนมันน่าจะได้ยินเสียงตีนชุมเมามิดจังเลยไม่ได้ยินกระโตได้ปะเนี่ยอยากอยู่ทางเรือรถอื่นกัน
หาอึ่งเด้อวันนี้เสียงมิดละตอนนี้ข้อยก็ลงมางมนองเนี่ยงมมนองนี่โอ้ได้ได้
เห็นไหม
ได้ตัวหนึ่งงมหานะนะฮะเอองมหาตามอ่างพี่น้องเอ้ยเสียงมันมิดละงมหาได้สิตัวหนึ่งข้อยก็ได้อึ่งตัวหนึ่งงมมาอีกก่อนเทินมีอีกนะหมูมันนี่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 ได้สองโตแล้วนี่ <coughs> แต่ว่าเป็นมันเป็นอึ่งยางนะพี่น้องเอ้ยนี่โอ้ตัวบักเยอะเลยนี่เห็นบ่โอ้ได้สองโตเลยน้องนี่ได้แต่สองโตพี่น้องเอ้ยอ่างนี่เดี๋ยวไปหางมมาอีกอ่างอื่นก่อน
งมหาพอมันจักบ่อนมันเลยพอได้ยินเสียงมาฮ้องตรงนี้แล้วมันงมเอาทุกคน
ลองงมมืออ่างนี่
ไม่ยืดไม่ยืด
พอมาซาเบิ่งอ่างนี่นะ
ว้าเราอยู่ของโคตรโห
ซาเบิ่งอ่างนี่ เบิ่งงมก่อน
อ่ะเอาไปด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ได้อีแล้วนี่
โอ้เอาหอยได้กี่ตัวแล้ว
โอ้ได้สามตัวแล้วนี่
สามตัว
ปันมานกว่าพวก
อืม ถ้าบุปันก็จกจกเอาจกเอาอยู่แต่เฮาคล้องตัวนึงได้บ่จกเอาจกเอาไป
มอมันส่งอยู่แล้ว
โอ้มีอ่างอ่างนี่มีตัวเดียวอ่างนี่เดี๋ยวเบิ่งของทีมงานก่อนของเขาอายกับบ่ใจประเภท
หลายขนาด
โอ้ได้หลายแล้วนี่ อ่าพี่น้อง มีเห็นคักเลยเดี๋ยวเฮ้ยเบิ่งอยู่บ่อนพวกพี่น้องเอ้ย ไป มานี่ก็จะได้เดินทางเมื่อแล้ววันนี้ ยางมานี่ก็พบมาหนุ่มน้อยนะงามันก่งลงมานะ นะแดงสลานอยู่ ค่อยก็ปิดเอา กับมือนึงล่ะ กินเมื่อมทางนะยิงเข้าแห้งนะพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่ในรสชาติมันก็ได้ไปพบเดี๋ยวอยู่บ่อนพละบาทนี้ ตอนนี้ก็มาฮอดบอดละ ของทีมงาน เดี๋ยวค่อยเทยังค่อยเชื่อก่อน สี่โต๊ะอยู่นี่นะ เอ้ามันคือมีอ้อฉัน
อืมมันเป็นอึ่งยางบ่
อืม
<laughs> ติด
หมดละ
อืม
โอ้
พอดีเป็นเชลซีที่ชาวห้าโตนี่ละ
โอ้สองห้าโตวลงหมดนะ
อืม
นุ้ยทีมงานอยู่บ่อนนะต้มไปเลย โอ้
ต้มปลาต้ม
ต้มอึ่ง
อึ่ง
อึ่งกับปลาคอกังต้มโลมเลย
อืม
เออ
มีกินข้าวมือเขาตัว
อันนี้ท่าตะกินนะ
มูมาจะเขาจะกินข้าว กินได้แกงแม่บ่ต้มบ่
เบอร์มะขามพออะไรได้เบอร์มะขามบ่
ตามแกงเต้าหนึ่งมะขาม อืม กินก็ท่ากัน ทานก็ได้ อืม แซ่บไปเลย
โอ้ย
เจอโอ้ปลาเย็นก็มี
โอ้ไปเย็นไปเย็น
อันนี้เขาเนาะ
อืมไปเย็นก็มี
เนี่ยมามาหอย
โอ้ตัวปลาดุกตัวเยอะปลาพากระทือ
โอ้ ชื่อคนปลาฟ้า
ปลาผ้า
ปลาครับปลาได้
ปลาผ้า
เออ
ได้ปลาพาช่องโตอ๋อตัวนึง
กรอบง่าย
อ๋อตัวปลาคอข้าวต้ม
ของข้าวต้มหมดมันนี่ลายๆนะ
อืมอืม
เนื้อปลาผ้านะ
ดึงมาตกมาใส่ตีก็มือปล่อย
โอ้
ว่าปล่อยท้องหรือปล่อยไป เด็กนี่เดินตายตายก็ตายแล้วปลาดุกไปยัง ไปเหยียดมันปิ้งเลย
ทีมงานมีปิ้งอึ่งนำแล้วก็มีต้มนำพี่น้องเอ้ย รอปิ้งอึ่งชุกแล้วก็จะได้กินข้าวมานี่ทีมงานก็มาครบหมดละ
ไปทุกข์ นั้นทำ
ของกินของเฮาก็ถือว่ามานอยู่นะมื้อนี้พอได้กินอยู่นะ
เงินเรา
ปลาก็ได้อยู่นี่อึ่งก็ได้นี่ฝนตกมานี่ไม่ต้องห่วงพี่น้องเอ้ยคันฝนตกนี่ของกินนี่ นี่ ปิ้งอึ่งเฮาก็ สุกแล้วได้นี่ฮะบ่ฮ้อยเป็นจี้มันพิษตำแจ่วนี่พวก
ดำมาแล้ว
อึ่งกับปิ้งกับหกคนกับหกโตนี่เอาพูละโตเลย หันก็ยังนะยังยังอยู่ได้อยู่ในคุนั่นก็ได้
มามาปวดที่เราไฟอย่างเงี้ยผมก็บอก
ทางทีมงานก็ ดังไฟสองกองนะ
บอก
ตัวนี้คือดังคางเซอร์ พอใจมันเฮ็ดมองอยู่มองนอนแล้วล่ะผม
มีแล้ว กงมงเจอต้มเจอเดียว
เราน้ำมาหลังเลย
โอ้ รสชาติออกมาเนเลย
น้ำมีชี้ข้อคุม
เจออึ่งป่าตาเจอป่าเนาะ กินอึ่งนี่แล้วค่อย อึ่งเพิ่นจะรีเจอผู้เลิกผู้เลิกน้อยแล้ว
ไป มากินข้าว
เอาเลยไข่นะ
เพื่อมัน อ๋ออ๋อมาทะเลกับใครล่ะ
เนื้อคงมีไหมนอนคง
โอ้เชิงหน้าเต่งเอาตัวนี้ละเต่ง
ปิ้งอึ่ง
ไม่อยู่ได้กินนะ
ทุกคน
อืม
กินข้าวกินน้ำกัน
เชิงหน้าเอาได้ตัวเนี้ยเว้ย
เนี่ยไข่โลด
มาทุกคนมา
มันเยอะใครเลย
อืม เบิ่งดู
ใจเฮ็ดพะนะ
โอ้ยกินข้าวได้เยอะมากนะทุกคนเลย
อืม
แซ่บนะ
คักเลย
ครับ
โอ้เลี้ยงจะต้องไม่ไข่โลดหัวใจ
เดี๋ยวไข่มันเทิมหอย
โอ้ตัวนี้อันหมายไว้แล้วบนนี้นะ
โอ้มามามาจ้ะไม่ไข่นะ
อันตัวผู้อีกแล้วครับ
ตะปู
อืมมันมีมีไข่
เมื่อใครมีนะ
มากินน้ำเดียวได้ไข่มันก็ได้
มีมักไข่มันไปเลย
แต่ผู้แต่ผู้
ค่อยก็มักได้
มีมักไปเลยอันนี้ไข่อื่น
โอ้มีมากเนาะ
โอ้
มักไข่ไปจ้ะ
ไข่ป่าได้อยู่ไข่ป่า
อืม
มักไข่เป๊ะบ่
อืม
มาเลยพี่น้องเด้อลืมชวนพี่น้องเลยยิงข้าวแห้งพด
ดีนะ โอ้แซ่บขนาดแก้วเลย ตัวก็ต่ำกว่า เอาไปเรื่อยไข่ไหม อืม
อ่ะวันนี้ค่อยก็จะได้ขออนุญาตกินข้าวก่อนพี่น้องเลย ตอนนี้ค่อยก็กินข้าวอิ่มแล้วนะทีมงานก็อิ่มเป็นบางโซนยังอยู่สองคนนี่ นี่ ผู้
มีง่ายเด้อ
เต็มหามองอยู่มองนอนทีมงานกี่ได้ โอ้ เข้าใจเพื่อกะ แขวนอู้อยู่กงไม้นอนต้นโยนอยู่กงไม้ได้เพิ่นได้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ค่อยก็จะได้ปิดคลิปลงเพียงแค่นี้ละพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบคุณขอบเจอนำพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับส้ม เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าพอเดี๋ยวไม่